ไอ้ผมเล่นเกม block man ผิดที่โม้อยู่ได้ เกม Blockman ของผมนะครับผมนี่ก็เป็น Blockman นะ นี่อยู่กับผม RIW JI สามนะครับแล้วผมก็ได้มีน้องมาชวนเล่นด้วยใช่ใช่ใช่ น้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับเออ ไม่ต้องไม่ต้องไปอาสปอร์ตเดียวกันนะครับ ใช่ที่มันก็เลยกด ที่มาก็เล่นเกม แบบนี้ไม่ง่าย ฝึกเรื่อยๆก็ เดี๋ยวครับรอด้วยนะ ลงเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่บ่นนะ ย้ายมาอีก ต่อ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  อยู่เจอทองเรียบร้อยแล้วครับผม ไอ้ปาง พี่ไม่ได้บอกก่อน
แล้วใครเงียบๆนะ
มาดูราคาเกาะหนังดิราคาหนึ่งอ่ะ ปางราคานี้มีปัญญาซื้อนะหนึ่งหนึ่งทองหนึ่งทองดาบก็หนึ่ง
มีพอรู้ยา
ซื้อเร็ว เราจะไปบุกตะลุยพวกนั้น กลัวบางไม่มีปัญญาซื้ออ่ะกลัวก็มันแพง เล่นมันนาทีขึ้นนะครับ นี่ไงนี่ไง โอ้หิวอาหารจังเลยครับ บุกบุกไปเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวมัน เออเจอน้ำเงินเจอน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินจะห้าว
ก็เขาสิศูนย์เบิดแล้วเห็นว่าหมอก็ตายหลายคนแล้วท้องไม่ไงน่ะ
สวัสดีเพื่อน สวัสดี สวัสดี
ลาออกก็ลาบ่ได้น่ะ
เอาหนีเราเหรอหนีเหรอ หนีเหรอ โอ้โห อืมประกอบไปสัก กลุ่มน้ำหน้า โอ้โห ไม่มีผู้หญิงด้วย
โปรตีนเนี่ยมีกำลังถึง
เดี๋ยวไปจีบน้องเขา อย่าอย่า
โปรตีนมีเปอร์เซ็นต์ถึงยังไงล่ะ
คิดว่าจะหลบเราได้เหรอ ศูนย์คนครับผม แตกหนึ่งสวยไม่สวย ปังปังที่ฆ่าไปแล้วสี่คนนะ ฆ่าได้กี่คนที่ฆ่าได้สี่แล้ว
ไม่ได้ออกไปฆ่าใครเลย
ที่ออกไปฆ่าแล้ว อ่าสีเหลืองดูเหมือนจะ ไม่กลัวศัตรูเลย เอาไปฟาร์มทีมไม่ เอาไปฟาร์มเพชรข้างบนก่อน เราก็ไปซื้อชุดเกราะอ้าวเหลืองไปอะ โจมตีทีมเหลืองเลย เหลืองเสร็จก็เขียว ห้าสวย สวยแล้วผม สวยครับวันนี้สวยจัดจัด
แต่ตั้งแต่มาหาเรื่องแบบนี้ผู้เดียว
เอาละครับคลิปนี้ก็ขอลาได้เวลาสมควรแล้วนะครับผม
มันจะเอามันยัง
ก็อาจจะยอมไม่หน่อยนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ เออไม่เอาดีกว่าเล่นอีกนิดนึงก็ได้นะครับนี่ไง นี่ไงนี่ไง
มีแค่รับที่วี่ออกเลย
พรุ่งนี้ อุ้ยพี่ได้ห้าสิบเก้าทองอ่ะปาล์มเอาไหม พี่เอาทองมาให้ พี่ให้เลยพี่จะซื้อกล่องเพชรแทน
ไม่ได้
เอาไปซื้อ ที เอ็น ที
โอเคโอเคได้อีกสามก็
โอ้ออกซิเจนหาง่าย
เร็วเร็วมีคนมาทีเรา เอาไม่เอาเอาดี
ไปกองหนึ่งแรกกองหนึ่ง
ดูมาให้
โอ้ขาดอีกเม็ดขาดอีกเม็ดหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ได้เต็มชุดแล้ว
ที่หนึ่ง
พอดีเม็ดเดียวติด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 ผ้า บางค่าบางค่าแล้วบางก็กระโดดกระโดดกระโดดเหมือนไมค์ครับทำเป็น